เอาล่ะคุณผู้ชมไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะโอ้ใจหายเหมือนกันนะคะสำหรับข่าวนี้นั่นก็คือข่าวของอาการคุณแม่นะคะคุณแพทณปภาเราทราบกันดีนะคุณผู้ชมค่ะโดยตลอดมาเลยเนี่ยคุณแพทก็เป็นอีกหนึ่งลูกกตัญญูจริงๆเนาะเพราะว่าดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะแต่ล่าสุดค่ะคุณแม่ก็คือป่วยแล้วก็หนักมากนะคะจนถึงขั้นหยุดหายใจไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ครั้งนี้วันนี้มาคู่กับหลานสาวนะคะอย่างคุณน้าค่ะมาอัปเดตอาการกันจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ตอนนี้แม่ อยู่ ICU แล้วค่ะ ใช่ก็คือ เมื่อ
2 วันก่อน
2 วันที่แล้ว คุณแม่หยุดหายใจ คือคุณแม่มีอาการ หายใจได้น้อยลงอะค่ะ แล้วในระหว่างที่เราเห็นอาการอะ แล้วแพทถ่ายละคร แล้วคนที่บ้านก็บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้ว เขาก็ออกไปส่งโรงพยาบาล ซึ่ง ก่อนถึงโรงพยาบาลประมาณ3 นาทีแกหยุดหายใจไปอะค่ะ แล้วคุณหมอก็ต้องปั๊มขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็อยู่ ICU แล้วก็ เหมือน แกก็คือ คุณย่าเนี่ยเขามีอาการอัลไซเมอร์อยู่แล้ว เป็นมาเป็น10 กว่าปีแล้ว ซึ่งอาการของเรื่องสมองเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เผอิญพอมีเรื่องของการหยุดหายใจไป เลยทำให้มี สมองบางส่วนเหมือนตายสมองตายไปบางส่วนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ ICU ซึ่งไม่มีกำหนดออกแล้วก็ ยังหายใจเองไม่ได้ค่ะ เลสอย่าเล่น วิกฤตค่ะ ตอนนี้คุณแม่ ยังอยู่เป็นผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลอยู่ค่ะ แล้วก็ ให้ดูเป็นวันต่อวัน คือณตอนนี้ที่แน่ ๆ คือพอเข้าโรงพยาบาลไปแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอก็เริ่มมีการตรวจ พบว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ซึ่งเชื้อเนี่ยยังเพาะไม่ได้ เนื่องจากว่าความดัน หลาย ๆ อย่างยังไม่เข้าที่ แต่คุณหมอเขาก็เลยให้ยาเป็นยาฆ่าเชื้อแบบโดยรวมอะค่ะ คือแพทไปรับเชิญเรื่องซุปตาเนาะของพี่แอนพี่แขกของพี่หน่อยอะค่ะ แล้วมันเหลืออีกนิดเดียวแล้วแบบ อีก3 ฉากอะไรเงี้ย แล้วพอเราสิ่งที่เรารู้คือว่าแม่ คือเราอะโทรตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลุ้นตลอด แล้ว เหมือนที่บ้านเขาขับรถ คือเขาไม่ได้รอรถพยาบาล เพราะว่ากว่าจะตีรถมากว่า คือเราคิดว่าเรามันไม่ทัน เราก็เลยไปส่งโรงพยาบาลใกล้ที่สุด ในระหว่างนั้นอะคือเขาก็บอกว่าโอเค แม่ยังหายใจ แม่ยังหายใจ สักพักแม่หยุดหายใจ แล้วก็บอกถึงไหนแล้ว เขาบอกโอ๊ยแม่เลี้ยวเข้ามาแล้ว แต่แม่หยุดหายใจแล้วอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าคนทำกองอ่ะรอ แล้วแพทก็แบบ สถานการณ์ตอนนั้นก็คือ ร้อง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  เสร็จแล้วก็ ฮึดขึ้นมาแล้วก็เข้าฉาก พูดบทเข้าฉาก คัดก็กลับมาโทรแล้วก็ร้อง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 เสร็จแล้วก็ฮึบแล้วก็ไปเข้าฉาก
ตอนนี้ก็คือยัง
จริงๆแพทเตรียมใจทุกวันนะคะ หลังๆมาที่อาการแม่เริ่มแบบว่า ไม่ได้ดีมากเราก็เตรียมใจทุกวัน แต่ถึงเวลาจริงๆเรา ก็ยัง
ก็รับไม่ได้หรอกถึงจริง
ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเหมือนเราก็ เหมือนเราเข้าใจในตัวโลกอยู่แล้วตั้งแต่แรกเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด จนวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ คุยกับคุณพ่อค่ะว่า ถ้าเกิดคุณแม่หยุดหายใจอีกครั้ง เรายังจะปั๊มขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอลงมติว่ายังไงคือเรา กลัวแม่เจ็บเราคิดว่าครั้งนี้แกก็เจ็บแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการที่ไม่มีแกอยู่ต่อให้อยู่แบบต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ยังอยากให้อยู่ก่อน
อย่างจังหวะตอนนี้เรื่องความรักอะไรก็ไม่คิดแล้วไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
คือแบบมันไม่มีเวลาเลยคือแพทไปเอาลูกไปเยี่ยมคุณทวดใช่ไหมคะไปเยี่ยมคุณย่า เสร็จก็กลับเอาไอ้ตัวเล็กนอนเช้าก็ไปส่งที่โรงเรียน แล้วงานเราก็แคนไม่ได้ คือ ละครอย่างเงี้ยคิวมันมาหมดแล้วแล้วทุกคนต้องมารอเราอ่ะไม่เป็นไรเราคิดว่าเรารีบทำรีบเสร็จรีบกลับไปดูแม่
นั่นก็คืออัปเดตอาการคุณแม่ล่าสุดก็คือยังแบบวิกฤตอยู่นะคะก็ต้องอัปเดตผลแบบเป็นวันต่อวันเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแพทณปภาด้วยแล้วกันเนาะวิ่งทั้งแบบงานดูแลลูกดูแลคุณแม่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ